พี่จะมาแบ่งปันสูตรหมักอกไก่นะคะ อกไก่สูตรนี้นี่มันจะกลายเป็นอกไก่เนื้อนุ่มเด้งเลย ใครที่มี ความคิดว่าอกไก่มันเนื้อด้านหรือว่ามันกินแล้วเซ็งๆแห้งๆ ถ้าได้ลองสูตรนี้นี่ก็จะเปลี่ยนใจเลยค่ะ รับรองได้ เหมาะกับคนที่กำลังลดน้ำหนักหรือควบคุมอาหาร ควบคุมแคลอรี่ด้วยนะคะ แล้วก็อยากได้โปรตีนที่ ไขมันน้อย อกไก่เขาก็จะเป็นทางเลือกที่ดี แล้วส่วนผสมเขาจะง่ายมากเลย อกไก่ 1 กิโลนะคะ น้ำเนี่ย 1 แก้วประมาณ 200 ml นะคะ แล้วก็ มีเกลือนะคะ เกลือ 10 กรัม ถ้าใครไม่มีตาชั่งก็ลองดูนะคะ ประมาณช้อนแกงเนี่ยค่ะ แต่ว่าไม่เต็มนะคะ เหมือนกับครึ่งช้อน แล้วก็เบกกิ้งโซดา เบกกิ้งโซดาเขาก็จะดูเยอะกว่า แต่ก็ไม่ถึงขนาดพูนช้อนอะนะคะ โอเค ก็อย่างละ 10 กรัม เริ่มต้นเราก็จะผสม น้ำนี่ถ้าเกิดว่าบ้านใครไม่มีตาชั่งนะคะ แนะนำว่า 1 แก้วนี่แหละค่ะ 1 แก้ว แก้วกินน้ำของเรานี่แหละ เกิน 200 ml ไม่เป็นไรนะคะ แต่ถ้าขาดไม่แนะนำ เกินก็ดีค่ะ เนื้อไก่เราก็จะนุ่มค่ะ คนเขาสักหน่อยให้เขาละลาย แล้วก็มาทำไก่กันต่อ แล้วเราก็ ทีนี้ก็ ดึงหนังเอาไขมันที่ ติดเกินๆออกมาเนี่ย ทิ้งไปให้หมด เราก็แต่งดูซิว่าตรงไหนมันมีไขมันนะคะ เอามันออกไปให้หมดเลย เพราะเราจะกินอกไก่ ได้มาแล้ว เดี๋ยวเราก็จะไปหั่นชิ้นพอดีคำ แล้วก็จะไปหมักกันค่ะ หั่นเป็นชิ้นพอดีคำนะคะ ก็หนาสักประมาณ 2-3 มิลก็ได้ค่ะ เวลาเราไปใช้มันจะได้สะดวก ได้มาแล้วเห็นไหมคะ เราก็คนๆให้ส่วนผสมเขาเข้ากันสักหน่อย ทีนี้ก็ เก็บใส่ตู้เย็นได้ แบ่งใส่ภาชนะที่ปิดฝาได้ โอเค เรียบร้อย ได้แล้วค่ะ เสร็จแล้วพักเขาไว้ 30 นาทีในตู้เย็นนะคะ อย่างน้อยค่อยนำออกมาปรุง แต่มันก็เก็บได้นานนะคะ พี่ก็เคยแช่ไว้ 3 วัน 5 วันก็ไม่มีปัญหาอะไร เราแบ่งแช่ เป็นกล่องกล่องกล่อง เวลาหยิบใช้ก็ง่ายสะดวก เคยแช่ไว้นานเต็มที่ 7 วัน 1 อาทิตย์ก็ยังไม่เสียยังไม่บูดก็เอาออกมาใช้ได้ อันนี้พี่แช่ข้ามคืนแล้วนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูเนื้อเขา เขาแห้งเลย เขาดูดน้ำที่เราหมักเขาไว้เรียบร้อยแล้ว เห็นไหมคะ ไม่มีน้ำเหลือละ เดี๋ยววันนี้พี่ก็จะย่างธรรมดาในกระทะเคลือบนี่แหละค่ะ ย่างธรรมดาเดี๋ยวจะกินเป็นสลัด เราเอามาทำอาหารได้ทุกอย่างเลยนะคะ จะต้มยำทำแกง ต้มยำไก่ ทำสลัด อกไก่ หรือว่าจะกินแกงเขียวหวาน แกงเลียง แกงขมิ้น <laughs> ได้หมดเลยอะแกงรันจวนที่พี่เคยให้สูตรไปก็ทำนี่แหละใช้อกไก่แบบนี้แหละ เสร็จแล้วค่ะอกไก่ อกไก่ที่มันไม่ใช่อกไก่ เนื้อสัมผัสมันไม่ใช่อกไก่ พี่จะลองฉีกเนื้อให้ดู มันจะมีความเด้งด้วยอะค่ะ ถ้าได้เคี้ยวเนี่ย ถ้าได้เคี้ยว มันจะเด้งเด้งหยุ่นหยุ่นนุ่มๆ อันนี้เดี๋ยวเราก็ไปราดน้ำสลัดแล้วก็เตรียมทานได้เลยค่ะ ใครจะทานเปล่าๆ เป็นอาหารลดน้ำหนักมื้อเย็นนี่ก็เจ๋งเลย ไม่ต้องราดน้ำสลัดนะคะ ถ้าเกิดว่าใครอยากจะลดน้ำหนัก เพราะว่าอกไก่ตัวนี้ เขามีรสชาติของเขาอยู่แล้วกำลังดีเลย ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องรู้งี้สวยไปนานแล้วนะคะ จะมีสูตรดีๆเกี่ยวกับอาหารและก็สุขภาพมาแบ่งปันให้ วันนี้ไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ